บัดนี้วันที่12มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่69ที่ข้าพเจ้านายพิพัทพุทธโคตรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแดกูบาจันทั้งหลายกอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาารักขยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธรรมมุนีราชาสัสุนันตุสักขโมคทางสักเคาเมจรูเปคริสีคราตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรัตเถจัคามีตรุนาคานีเขหาวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชลาธารวิสเมยักขาคันทัพนาคาติทันตาสันเิเกยังมุนีบวรวัจนะาสารโบเมสุนันตุธรรมมาสวรนาการวยัมพทานตาธรรมมาสวรนาการวยัมพทันตาธรรมมสวรนาการ ูอัยยมพัท er ันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนาพุทธทางอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนาธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนาสังฆังอภิปูชยามาสามบทกราพระรัตนตรัยอรหันสัมมาสัพทโธพระวาพุทธทางพระวันตังอภิวาเทมิสวาขาตูพระควตาธรมโมธรรมังนมัสสามิสุปฏิปันโนพระขาวตัวสาวกะสังโค สังครั้งน้มามีสี่บทส่วนนัสการศึกษาคาถาน้โมตัสสะพระพุทธโตอรหังโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสาระคัมภีราปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตัดติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตัดติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตัดติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ หกโพสวดสัจจากิริยาคาถานัตถิเมสาระนังอัญญังพุทโธเมสาระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหูตุสัพพธานัตถิเมสารยังอัญญังธรมโมเมสาระนังวะรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหูตุสัพพธานัตถิเมสาระนังอัญญังสังโฆเมสาระนังวะรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหูตุสัพพธาเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขตัวโลกาวิทูวนุตตโรปุริสัทธมัสสารถิสัาเท ว่ามนุษย์นังพุทโธภะควาตีแปดธรรมานุสติสวากขาโตภะควตาธรรมวสันทิฏฐิโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปน้าิโกปัจจตังวีทิตาโพวิญญูหีติเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาบุคัลลาอิสาภพระควโตสาวกสังโฆอะหุเนยโยปะหุเนยโยทักขิเนโยอันชาติ กรณิโยอนุตรงกุลยะเขตตังโลกัสสาติสิบรัตนสูตรยานีทาภูตานีสมาคตาณีภูมานิวายานิวัตติลิเคสัพเพวภูตาสุมาณพัมันตูอัทโทปิส,สกัจจสุนันตูภาสิตังตสมะหิภูตานิสาเมีธาสัพเพเมตังคารูธรรมานุสิยาปชายาะทิวาจรรตโตจะหารันติเยพะลิงตสมะหิเนรคถา,าปัมัตตาอย่างกินชีวิตตังอิทาวาหุงลังมาสาเคสุวา ยังรัตนังปณิตังน,นโนสัมมังอัตาาติตาถาคเตนะาอิธรรมปีผู้เทร,รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถโฮโตฆะยังเวราคังอมาตะังปณิตังยัตัชคาสสะกยญมุนีสมาหิโต,นะตนาเตนัธเมนาสมัธิกินติอีธรรมปีธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนัจเจนะสวัตถิโหโต ยามพุทธาเสธโทธปริวันณีสุจริงสมาธิมานันตาริกัญญามาหสมาธินาเตนะสาสมโมนาวิชติอิธรรมปีธรรมรตัตนาปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุเยปุขาราถาสัตตังปัสสัทาจตาริเอตา,านิยุขานิหนเตทักกิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอิธรรมปีสังเขรตัตนปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโฮตูเยสุปยุตตามนาสาทานเห็นนเนกามิโนโคตามาสาสนาพีเตปฏิปตามตังวิไคหังรัฐามุธานิพุติงพุญชาม,มานาอีธรรมปีสังเครัตนาปณีตา่างเอเตนะสัจเจนะส,สุวัติโฮตูยัดเหนท่าคิโปรปัททาวิงสิโตสิยาจตุพิวัติพิอสัมปะการปิโยตาทูปมามังธรรม ตระทูปะมาสัปปุริสังวัฏามิโยริยาสัจจานิอเวจัปัสติอิทธามปีสังเคลตนะนาปนิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัธีโมตุเยอริยาสัจจานิวิภาวยันติคัมพีรตปัญเยนะสุเทศิตานิกินจาปิเตหุณีผู้สัปปามัตตาน้าเตภาวังหัตถะมะมาทิยันติยิทธามปีสังเคลตนะนาปนิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัธีโมตุสหาวัฏทัศนนัสัมปทายะตายัตุธรรมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิชีตังจาริลภตังวาปิยทัตถิกินจิ จตุหปายหิจวิปมุตโตจาจาพิฐานานิอภพโพตาตุงอิธัรมปีสังเครตนาปณีตังเอเตีนัสาเจนะสวัตวิโหตุกินจาปีโสกรรม,มังกรติปปะลังกาเย,ยนะาวาจายุธาเจตาสาวาอภพโพโสตาสาปฏิชธา,ายะอภพาพาตาทิถาปวัต ทิฏฐาปัาสสาวาตตาอิธามปีสังเกตรัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหตุว,วนับปรุมเพยยะธาพุทชิตัดเคคิมหานมาเสปัตถมิงคิมเฮตัดภูปามาคัมมะวรางอธิสัย,ยียิพานาคามิงปรมังหิตายาอิธามปีผู้เทรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหตเุเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหตุวโรวัดอัญโย เอเตนะสัจเจนะสวัตถโหตุวัโวรวัันยูวัโทวรรัรหโดอนุตตโรธรรมววังอเทสยิอีธรรปีผู้เทวรตัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถโหตุวขีนางปุรนานังนัตบังนัตถิสัมภวังเมื่อตาตจิตายาติเกภวิสงเตขินะพีชาวิรุณหิสทันทานิพันติทิกรายถายามปฏิปุยิธรรมปีสังเครัตนปนีตังเอเ,นเตนะสัจเจนะสวัตถโหตุยานีธาภูตานีสมาคัตานีภูมาณิวายานิวาตติเกตถาคตังเทวมนนสสปูชิตังพุทธังนั ญาณิธาภูตานีสมมาคตานีภูมานิวายานิวัตติเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธรรมนัมมะสามะสวัตถิโหตูญาณีธาปูตานีสมาคตานีภูมานิวายานิวัตติเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังขังนมัสามาสวัตรีหูตูวสิเอ็ดอาตานาติยปริตปดยอดสภารคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวชิตโตสภเวรมติคันโตนิเพื่โตจตุวังพระวะสพีติโยวิวัชันตุสภารโอโควินาสตุมาเตผวัตบรรทรายโยสุขีทีคายุโกพระวะพิวัฒนสีนิสันิจังวุตตาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังสิบสองอาทิตถปริยายาสตรเอวามีสุตังเอกังสัมยังพักขวาขยายังมิหัตติขยาสีสีสัตติงพิกุสหเสนาต มันเตสีสับพังพิขาเวียที่ตังกินจากพิขาเวียที่ตัง จากคุงพิคาเวีทิตังรูปาทิตาจากคุบิญญาณางทิตังจากคุสัมภสุทิโตยามปีทางจากคุสัมภสัปจะยาอุปเชติเวทยิตังสุขังมาทุกขังมาทุกขงมสุขังวาตัมเปียทิตังกีนาทิตังทิตังราคะกีนาโทสะกีนาโมหะกีนาทิตังชาติยาชาดามารณีนาสุเกหีปริเทเวหิทุกเกหีโทมนัสเสหิปายาเสหีทิตันติวัฏามีโสตังทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังทิตังโสตสัมภสุทิโตยามปีทางโสตสัมภสัปจะยาอุปเชติเวทยิตังสุขังมาทุกขังมาตเปยทิตัง กีนาทิตังอาทิตังราคาคีนาโทสักีนาโมหคีนาอาทิตังชาติยาชรามระเนนะโสกิห <spans in> ีปริเทเวหีทุกขีหิโทมนัสสีภุายาสหีอาทิตันติวัฏามิขานาอาทิตังคันธาอทิตตังคานาอิญญาณนาอาทิตังคานาสัมภสุทิโตยปีทางคานาสัมภสสปัจจายาุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขามัสุขังมาตามเปลียอทิตตังเกนาอทิตังอาทิตังราคาคีนาโทสักีนาโทหคีนาอทิตังชาติยาเชลามระเนนโสกิหิปริเทเวหิ ทุเขหูหหมานเสหิหูปายาเสหิอาทิตติวัฏามีชีวะหาทิตารัสสาทิตาชีวะหาวิญญาณังอาทิตตัง hum ชีวะหาสัมพัสโสทิโตยามปิทาชีวะหาสัมพัสปัจจยาอุปชติเวทิจิตังสุข oh ังวาทุกขังวาทุกขังมาสุขังวาตัมเปียธิตังกีนะอาทิตังอาทิตังราคะกีนาโทสักกีนะมุหะกีนาอาทิตังชาติยาชรามรณีนาสุเกหีปริเทเวหีทุเขหีโทมานัสสิหูปายาเสหิอาทิตติวัฏามีกายโยทิโตผุถาภาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายา สัมภัสวัติโตยามปีทางกายะสัมภัสสะปัจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวา ตาณปียทิตังกินนาทิตฐังอาทิตังราคากินาโทสักินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชาามารณีนาโสกิหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนาสิหุกไอยาสิหิอาทิตันติวัฏามิมโนทิโตธรรมาทิตฐังมโนวิญญาณาทิตังมโนสัมผัสวะทิโตยาปีทางมโนสัมผัสสัพเจยาปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขะมาสุขังวาตัเปียอาทิตังเขณฑ์นาทิตังอาทิตังราคากินาโทสักินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชาามารณีนาโสกิหิปริเทเวหิทุกเกหิ โธมานั่งเสหิปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามีเอวังปัสสังพิขเวสุตตวาริยาสามโกจาโคสังมิปินิพนทติลูเปสุปินิพนทตจตัคค นิพพินทติจากโควิญญาณีปีนิพินทติจากขูสัมปัสสปีนิพินทติย่างปีทางจากโขสัมปัสสะปัจจะยาอุปชติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตสมีปีนิพินทติโสตสมีปีนิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินทติโสตสัมปัสสปีนิพินทติย่าปีทางโสตสัมปัสสะปัจจะยาอุปชติเวทที่ยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตสมีป ขานัสมีปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติขานวิญญาณในปีนิพินทตีขานสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทางขานาสัมผัสสปจัจยอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตสมีปีนิพินทติชีวหายาปีนิพินทติราสสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาณปีนิพินทติชีวหาสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทางชีวหายสมภัดสปพัจยาอุปชติเวทยีตังสุขังวะ นิพินตติยงปีทางกายสัมผัสสะปัจจะโยปัชติเวทที่ตังสุขังวาทุกขังวาทุขามาสุขังวาตัสสมิงปีนิพินตติมานัสมิงปีนิพินตติธรรมีสุปีนิพินตติมโนวิญญาณีปีนิพินตติมโนสัมผัสเปีนิพินตติยาปีทางมโนสัมผัสปัจจาโปัชติเวททีตังสุขังวาทุกขังวาทุขามาสุขังวาตัสสมิงปีนิพินทตินิพินทางเวรัสติวิราคาวิมุตติวิมุตตติิิาานนกชวสตังมจิงกกตงรณียานอิัตตตตาิิิปชมัตา นาติพิคูพระกัตโตภาสิตังอภิพินันทุงอิมัสมินจับปนาเวยยากรณสมิงพัญญามานเนตัสสาพิคูสหัสาสาอนุนปาทายาสเาวหิจิตตานิพิมุตจิงสูติ